วัสดีทุกคนนะครับ โอ้ ร้อนร้อนเปิดพัดลมแป๊บนึง ร้อนมาก เพิ่งจัดการกับไอ้เจ้า 99 ของผมเสร็จนะฮะ ได้ยินกันไหมเอ่ย ได้ยินเนาะ โอเค ผมดูไลฟ์ผมไปด้วยเนาะ สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีครับ เย้ ขอโทษทีนะครับวันนี้ 99 ผมค่อนข้างจะวุ่นวายไปหน่อย แล้วผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยรู้จักเทคโนโลยีเท่าไหร่นะฮะ ก็ต้องต่อกันด้วยตัวเองอย่างนี้นะครับ เอ้ย สวัสดีจ้า ไม่หนาวหรอกครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยพอต่อไอ้คอมพิวเตอร์แล้วมันก็เนี่ยดูดิ หนาวไม่หนาวเนี่ย ต้องเปิดพัดลมเป่าเนี่ย <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ คีโมมาเหรอครับ อ๋อ ไม่ได้คีโมมาครับ แต่วันนี้เมื่อกี้ต่อนู่นต่อนี่เหงื่อโซกเปียกผมเละหวีเป๋หมดเลยนะฮะ ก็เลยใส่หมวกไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมปรับองศากล้องสักหน่อยเนาะโอเคตอนนี้ก็มีคนมาบ้านนะฮะ พี่ดิมเหมือนพี่ดิม Tattoo Colour เลยครับ ใครบอก เทคโนโลยีกับนารี อันไหนเก่งกว่ากันนะครับ คุณซิกสลิกกี้คิกนะฮะ เก่งพอๆกันครับ ก็คือเป็นคนซื่อทั้งนั้นน่ะ <laughs> พี่ผมโดนไปเยอะมากเลยวันนี้ โดนอะไรครับเนี่ย มาคุยกันได้นะครับ 99 มีใครมีอะไรนะครับ ว่ามาเลยนะจ๊ะวันนี้ครับ อ๋อ 99 ได้ซื้อของ แต่เธอไม่เคยมองมาที่เรา น่าสงสารจัง 99 วันนี้นะฮะ อันนี้ผมมาก่อนเลย เปิดก่อนเลยว่า เดี๋ยวจะหาว่าเล่นไม่ใหญ่ อยู่ไหนนี่แป๊บนึง ได้นกมาเลี้ยง 3 ตัว เฮ้นี่พอเอานกมาเลี้ยงกันเนี่ย ปัญหาคือ มึงดันต่อไม่เป็น ก็เลยใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับ คน low-tech หน่อยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาแล้ว ดีใจไหมล่ะ โอ้โห สุดยอด ใครไม่ดีใจบ้าง เนาะ พี่ดีมผมอยากฟังท่อนฮุก อันเก่าของรักแรกพบผมลองแต่งอยู่นานแล้วแต่ไม่ work พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ พี่ดิมด่าหน่อยครับผมชื่อภูมิภูมิ เป็นคนดีกันไปแล้วนะเราอ่ะ <laughs> ใช่ป่าวะ คือต้องด่าคนเหี้ยอย่างนี้ไงประมาณนั้น พี่ดิมคิดว่าโรนัลโดจะมาเทียบบารมีลินการ์ดในแมนยูได้ปะครับ ลินการ์ดในตอนนี้กำลังมานะ ฟิตเชียวนะ วันนี้มงคลวันนี้สีมงคลเป็นสีแดงเหรอครับคุณแก้วใบใหญ่นะครับดาว TikTok ให้เกียรติมา เล่น โอ้โหมาร่วมไลฟ์กับพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมส่งเช็คไปด้วยครับค่าตัวเพราะว่าเวลาเขาทำอะไรเนี่ยทุกวันนี้คนติดตามเป็นแสนเป็นล้านแล้วนะฮะ สุดยอดมาก ข้างหลังพี่ดิมใช้ลำโพงอะไรเหรอครับลำโพงเพื่อนครับเพื่อนลืมทิ้งไว้ นะครับ ผมยังไม่ได้ผมค่อยๆซื้อมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างเพราะปกติช่วงเนี้ยอย่างที่บอกว่าว่างไงก็เลยว่าหันมาทำแบบ เขาเรียกลองมามีคลิปครับลองตัดต่อกันเล่นดูแล้วพอเล่นไปเล่นมาสักพักมันต้องแบบจริงจังหน่อยก็เลย เปลี่ยนจอใหม่นิดนึงครับแต่ว่าก็จะมีของที่เพื่อนๆทิ้งไว้ให้ใช้ให้ยืมเยอะแยะหมดเลยครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟเป็นไมโครโฟน เป็นทุกอย่างที่เข็นอยู่เนี่ยมีแค่ มือถือของผมเท่านั้นเองที่ผมเป็นของผมนะตอนนั้นก็ยืมทุกคนมาเล่นนะครับ พี่ดิมเติมยังครับเติมไม่ได้เลยเพราะพี่ต่ออันเนี้ยพี่โอ้โหหนักเลยเติมไปเดี๋ยวงง นะฮะ พี่ไปเกมไหนขายหล่อหรือขายขำโอ้โหหน้าตาอย่างเรานะครับก็ต้องอยู่กับถนนนะก็ปล่อยไอ้ตัวนั้นมันขำไป เราก็หล่อลูกเดียวเลย <laughs> บ้าจริงๆ พัดลมเพื่อนก็ให้ยืมนะครับอันนี้พัดลมยืมแม่บ้านมาครับก็ไม่ใช่ของผมอีกเหมือนเดิม ไปยืมจากห้องแม่บ้านมาคือห้องนี้จริงๆตอนแรกเป็นห้องพระคุณแม่ทำไว้แล้วก็เสร็จปุ๊บแล้วคราวนี้คุณแม่ก็ไม่ได้อยู่เลยใช่ไหมเราก็เลยยึดห้องนี้มาเป็นลองมาทำนู่นทำนี่ มาซันเถาะนะครับ มึงมีสะกิดคนดูได้ปะครับได้ นาฬิกาของเพื่อนด้วยไหม อันนี้ไม่เคยยืมครับผม เพราะว่าสุดท้ายเป็นคนตรงต่อเวลาไหมล่ะก็เนี่ยนัด6 โมงอะมา6 โมงครึ่งอะจะเอาเวลาไปทำไมจะเอานาฬิกาไปทำไมคนอย่างมึงอะไอ้ดิมไอ้สัตว์อ้าวโทษ อ๋อหน้าแดงเมื่อกี้ก้มมากจริงครับตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะต้องมาเจอทุกคนนะครับแล้วก็ต้องคุยกันยาวนานวันนี้นอกจากผมแล้วเนี่ยผมอาจจะแบบว่าโทรศัพท์ไปหาคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนู้นให้แบบว่ามาคุยกันหน่อยว่าช่วงโควิดเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะแล้วคุณน่ะวันนี้ตามหัวข้อเลย9 เดือน 9เนี่ยคุณซื้อพวกคุณซื้ออะไรกันบ้าง มีไหม พี่ดิมใครอยู่ข้างหลัง อยู่ในห้องแอร์ป่ะ เมื่อไหร่จะไปคุยกับป๋าเต็ดทอล์กครับพี่เขาคงไม่อยากคุยกับผมมั้ง <laughs> เขาคงจะแบบไอ้นี่มันคุยไปมึงกูจะมีสาระสักหน่อยมันก็จะดึงไปมุกตลอดแล้ว พี่ดิมเปิดขวดโชว์หน่อยครับ ยังไม่ได้เริ่มจะกินเลยเอาอะไรเปิดขวดโชว์เดี๋ยว เอาเปิดมึงโชว์ก่อนได้ปะฮะ เอาไหมเอาไหม <laughs> โทษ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  โอเค999สิ่งที่ไม่เหลือเลยคือเงินในบัญชีค่ะ โทรถามพี่เป๊กวงซิลหน่อยพี่เป๊กเนี่ยผมกะจะโทรแล้วแต่ผมเห็น กิจกรรมยามว่างแกเมื่อวานนี้แล้วแกค่อนข้างจะ เล่น แบบดนตรีหนักร้องคาราโอเกะทั้งคืนเลยเมื่อคืนเห็น อยากให้ไปแคมป์กับโคตรคูลจังเลยครับโอ้ไม่ได้เจอเขานานแล้วทั้งสองท่านน่ารักทั้งคู่ครับ วันนี้นะครับ99ได้อะไรมาบ้างนะครับ อยากให้ถามพี่เป๊กซิลเหรอว่า99เขาซื้ออะไรใช่ป่ะเดี๋ยวสมมุติถ้าผม คิดออกแล้วผมโทรไปหาเขาเดี๋ยวรอดูกันนะครับ อิด แป๊บหนึ่ง ผมขอลอง โทรหาเพื่อนๆหน่อยกันว่าทำอะไรกันอยู่นะครับ สักครู่นะครับต่อคอนเนคลำโพงแป๊บนึง เหมือนพระไพวัน นะครับผมดีดีดีเดี๋ยวไปแจมด้วย เป็น D2B <laughs> เป็น อย่าพูดเลยเดี๋ยวบุญบาป ได้ทุกอย่างยกเว้นของมีประโยชน์ถูกครับ นานจัง สักครู่นะครับลองโทรไปหาคนนู้นคนนี้ใครที่ มี เรื่องราวว่า99วันนี้ไปโดนอะไรมาไปซื้ออะไรมาคุ้มจังเลย ดีจังเลย <laughs> ก็ว่ามาจริงๆบาปผมก็ไม่ค่อยกลัวครับแต่ว่ากลัวแฟนคลับท่านมากกว่า <laughs> เดี๋ยวจะไปล่วงเกินโดยที่เราไม่รู้ตัวอีกประมาณนี้ไม่รู้ว่าจังหวะที่เราเล่นกับท่านเราเล่นได้แค่ไหนไงคือท่านเล่นเราได้ไงเก็ตไหมแต่ปัญหาคือแล้วกูจะ อย่าเลย ว่ากัน <laughs> แป๊บนึงนะครับ ลองเปิดคนแรกเลย โทรหาใครดี นี่ไงสรุยศ มือตัวไหนกันเนี่ย ว่าจะโทรไปหาแกนเดอะจักครับ แต่ไม่รู้เขาจะรับผมไหม เพราะว่าผมบอกเขาไปแล้วว่า6 โมงแต่กูก็เลทไงไม่รู้เขาไปทำอะไรอยู่หรือเปล่า
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณแกนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องเปิดกล้องไหมเนี่ย
อะไรนะฮะ
ฮัลโหล
ทุกคนได้ยินเสียงคุณแกนชัดนะครับ
ฮัลโหลครับผม
ผมได้ยินเสียงคุณแกนชัดเจนครับไม่ต้องห่วงครับผม
โอเคครับได้ยินครับว่าไงครับ
ครับคุณแกนเปิดกล้องหน่อยไหมเปิดกล้องหน่อยไหมทำอะไรอยู่ขอดูหน่อยดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่บ้านครับเฮ้ยเฮียไม่ค่อยชัดเลยว่ะ
ไม่เป็นไร ชิวๆไหนไหนไหนขอดูหน่อย
เออ ว่าไง
ไหนกล้อง
ครับ
ไหนกล้องมึงอะ แล้วกูจะมาดูหน้าตัวกูเองทำไมเนี่ย เป็นไง
สวัสดีครับ
โอเคทุกคนเอาทักทายกันหน่อย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เออ
สวัสดีทุกคนครับ
พี่แกนเดอะจักส์นะครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับก็เป็นช่วงเวลาทบทวนตัวเองได้กลับมาอยู่บ้าน
อ๋อทบทวนทำไมฮะเราไปทำอะไรมา
ผมตอนนี้ผมกำลังมาเตรียมทำร้านสักที่หาดใหญ่ด้วยครับ
ร้านสักที่หาดใหญ่นะครับ
ใช่ครับผม
เป็นสักยืนต้นหรือเป็นสักไร้ใบหรือไงฮะ
เป็นแบบกูนี่แหละครับไอ้สัก <laughs> โอ้ยร้านสักนี่แหละร้านสักก็ร้านสักแต่เป็นร้านสักแบบว่าคือจะทำแบบอยู่ในบริเวณบ้านตัวเองก็คือจะคล้ายๆเดิมอะครับก็คือเป็นเหมือนเป็น home studio ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือที่กรุงเทพก็ยังอยู่ก็คือทำสองที่ไปเลย
อืมดีดีดี
อ่า
คือชื่อไอชื่อไลฟ์ชื่ออะไรนะ
ครับ
เออไม่ใช่ชื่อร้านชื่อร้านชื่อร้าน
ร้านชื่อ Ink Clean Tattoo Studio ครับ
ชื่ออะไรนะ อะไรอิงอะไรนะ
Ink Clean Tattoo Studio ครับผม
อิงคลีน Tattoo Studio ใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมบอกผมจะขึ้นให้คุณแต่พอดีผมใช้อีกเครื่องนึงมันเลยขึ้นด้วยกันไม่ได้ขอโทษทีนะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมขึ้นให้แล้วกัน
ใช่ใช่ครับ อ๋อ ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม ชื่อว่าอิงคลีนสตูดิโอทำไมถึงคิดว่าตัวเอง clean
Ink Clean Tattoo Studio
เออนั่นแหละทำไมมึงถึงกล้าใช้คำว่า clean วะ
เออก็กูไม่ clean ไงตอนแรกแบบไม่ใช่ไม่ได้ clean อย่างนั้นไอ้ชิบหาย เออ คืออย่างนี้คือแบบตอนแรกอ่ะมันเป็นเรื่องของคือเราอยากให้รู้สึกว่าร้านสักมันดูสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่า
อืม
คือผมอ่ะผมทำอ่ะผมพยายามจะทำขั้นตอนทุกอย่างให้มันสะอาดที่สุดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่าคือมันเหมือนกับแบบเหมือนประมาณว่าคุณไปร้านซักผ้าที่เขาชื่อว่าร้านซักอบรีดหอมดีอะไรอย่างเงี้ยเออมันน่าซักป่ะ
อืม อ้าวที่ อืม ใช่แต่ว่าเอ้ยเอ้ยแต่พอเข้าไปปุ๊บเจอหน้าอย่างมึงแล้วมันสกปรกแล้วเขาจะอยู่ยังไงอ่ะมันเอ้ยมันสกปรกนี่หว่าเฮ้ยทำไมไม่ชื่อว่า
อ่า อันนั้น ครับผม
Dirty Ink วะ
นี่มึงมาช่วยกูหรือว่ามาอะไรเนี่ย
เออแต่ว่าเห็นบอกว่าออกแบบ
เออ แล้วเป็นไงบ้างครับคุณเป็นไงบ้างครับคุณดิม
ลายนู่นนั่นนี่ใช่ไหมออกเองอยากจะได้ลายแบบไหนก็สามารถบอกแกนได้ใช่เปล่า
ได้หมดได้หมดเลยก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้
อืม อืม
ครับแล้วนี่คือมึงโทรมาหากูคือโทรเฉยๆเลยใช่ไหมเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
ก็เป็นห่วงด้วยแล้วก็ชวนกันคุยนี่แหละก็แบบจะได้มาอัปเดตกันว่าแล้วปกติ
อ๋อเออแล้วคุณทำอะไรบ้างครับตอนนี้คุณ
ก็เอ้ย ตั้งแต่เนี่ยมึงรู้ไหมตั้งแต่ไอ้กระท่อมถูกกฎหมายเนี่ยมึงยังไม่หยุดเดินเลยนะ
อ๋อแน่นอนแน่นอนดิที่นี่มีเยอะด้วยเนี่ยเอาว่า
<laughs> โอ้แน่ โอ้แน่นอนด้วยไอ้สัสไอ้เหี้ยเบาๆเบาๆเบาๆ
เออ
เออ อันนี้เดี๋ยว
นี่
คุณแกน
ที่นี่เขาใส่ที่นี่เขาใส่ในกับข้าวแล้วนะเว้ยรู้เปล่า
ครับ จริงเหรอ ใส่ได้กับข้าวเลยเหรอ
อันนี้ญาติญาตินี่ญาติญาติ
แล้วอ๋อ
ดิมคุณดิม Tattoo Colour ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออทุกวันนี้ต้องเจอกันอย่างนี้เนาะ
ไหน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 คือมึงวะไม่มีใครรู้เลยว่านี่กูคุยกับมึงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
เอาอะไรอะใส่ในกระทะอะไร
ก็คือเดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวที่บ้านกำลังใส่รองเท้าวิ่งกันใช่ไหมครับเดี๋ยวจะเตรียมวิ่งแล้วใช่ไหมฮะที่บ้านนี้
นี่ ให้ดูเฮ้ย ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ
นี่นะครับ เห็นไหมครับหน้าตามจะเหมือนตัวโควิด
โอ้ โอเคโอเค
ไม่ใช่สิ
ผมก็นึกว่าจะอดเตรียมใส่รองเท้าวิ่งพอทานกับข้าวเสร็จก็จะไปวิ่งกันเลยวันนี้นะครับอืม
ครับผม
เออทำเมนูอะไรอ่ะคุณแกนวันนี้
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ยผมเห็นอะไรเนี่ยข้างหลังคุณน่ะ คุณ
เมนูอะไรครับคุณแกนเมนูอะไรฮะ
มีหลอดวิทยาศาสตร์คุณมีหลอดวิทยาศาสตร์อะไรอยู่ข้างหลังครับผม
หลอดเลยครับ
คุณเดม
ไม่มีนะฮะ
ผมเห็นนะครับคุณ
ไม่มีไม่มีไม่มี ดูดีๆดิมีอะไรล่ะ
อ๋อไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ
ครับผมโอ้ย
โอเคโอเค
อันนี้อ๋ออันนี้ครับอันนี้คือ ที่ไอ
ใกล้ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้คือนี่ครับไอที่ทรานซิสเตอร์ไม้
กูไม่ได้ดูอันนี้เมื่อกี้กูไม่ได้ดูอันนี้กูดูอันอื่น
โอ้ยเอาไอ้เหี้ยเออ
กูดูข้างหลังมึงกูเห็น นี่
ครับโอเคคุณแกน
บรรยากาศเป็นไงครับนี่ผมไปดู
เฮ้ยเดี๋ยว
ปลา
คำถามไม่อีกคำถามหนึ่งคำถามหนึ่งคำถามเดียวเลย9
ทะเลใต้ก่อนสดมาก
เดือน 9 นี่ยังไง9
ครับผม
เดือน 9เนี่ย
9 เดือน 9ทำไมครับ
9 เดือน 9นี่เป็นยังไงบ้าง
9 เดือน 9คืออะไรครับคุณอ้าว
9 เดือน 9คุณชอบซื้ออะไร9
นิ่งไปแล้วฮัลโหล
เดือน 9เนี่ย
อะไรนะ9 เดือน 9คืออะไรนะไม่ได้ยิน
9 เดือน 9ชอบซื้ออะไร
9 เดือน 9ชอบอะไรนะไม่ได้ยินจริง
9 เดือน 9 ชอบซื้ออะไรครับคุณอ่ะ อืม
ชอบซื้ออะไรคือ
ใช่ คุณรู้ไหมเนี่ย
หมายถึงกูอะชอบซื้ออะไรเหรอ
ว่าตอนนี้ไม่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เขามี9 เดือน 9มึงรู้ไหมเนี่ย
อะไรนะคือตอนนี้กูไม่รู้เลยว่ามึงถามอะไรอยู่กูฟังไม่ได้ยินอะไรนะอีกทีนี้
9 เดือน 9รู้ไหม9 เดือน 9ที่มันเป็นแบบโปร
ไม่รู้
Shopee ชอบอะไรเงี้ยพวกมึงชอบซื้ออะไร
อ๋อเป็นโปรของ Shopee เหรออ๋อไอ้เหี้ยไม่ได้ยิน
เออ ไม่โปรของทั่วไปอะโปรของที่ไหนเขาก็มีไม่ใช่มีที่เดียวนะ
อ๋อ ชอบซื้อชอบซื้ออะไรเหรอผมไม่รู้ดิผมดูไปเรื่อยๆเลยอะอะไรที่แบบน่าสนใจผมซื้อหมดเลยล่าสุดผมซื้ออะไรมาวะ ผมซื้อไอ้นี่ซื้อแผ่นรองโยคะมา
อ๋อแผ่นรองโยคะ
ใช่
กี่บาทกี่บาท
จำไม่ได้ว่ะ
อืมเออกูจะถามมึงทำไมวะเนี่ย <laughs> สัตว์ ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอเคโอเคเอายังไงเดี๋ยวกูโทรไปป่วนคนอื่นต่ออย่าลืมนะ Ink Clean Tattoo Studio ใช่ไหมครับ
โอเคโอเค ใช่ครับผมฝากด้วยฝากด้วยต่อไปจะมีที่หาดใหญ่แล้ว
โอเคในเพจ โอเคที่มีหาดใหญ่กับกรุงเทพนะ
ครับผม
ก็คือว่าคนไหนสักเจ็บไม่เป็นไรแดกน้ำท่อมตามหายอย่างนี้เหรอ
ครับ <laughs>
อะไรคุณเอ้าโอเคว่ากันมึง
เออโอเคขอบคุณมากเพื่อนขอให้โชคดี
ครับครับครับ ครับครับ
be safe ครับทุกคน
ครับครับครับ
ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ ไอ้เฮียนี่ก็ไม่รู้จัก99ซะด้วย ลัสซี่อ่ะลัสซี่มาเหรอฮะลัสซี่มาวะพี่รัตสวัสดีนะครับ ไหนนะฮะไม่มีนะครับ อ๋อ กินเบียร์ยังพี่วันนี้กำลังจะกินนะครับเนี่ยแป๊บหนึ่งจะเดินไปกินแล้วเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย เมื่อกี้ก็โทรไปถามคุณแกนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างชีวิตยังสบายดีอยู่ไหมนะครับแล้วก็เห็นบอกว่ากลับบ้านที่หาดใหญ่แล้วก็จะไปเปิด ร้านสักนะครับที่ชื่อว่า Ink Clean Tattoo Studio นะครับที่หาดใหญ่แล้วก็มีที่กรุงเทพด้วยนะครับสามารถเข้าไปที่เพจได้เลยนะครับ วันนี้โดน 99 ไปกี่บาทครับพี่ดีมวันนี้เหรอครับผมก็พยายามเลือกตั้งแต่เช้าเลยนะก็มาจบที่มอนิเตอร์ตัวนี้ฮะโดนไปเบาๆครับประมาณ12 12,000ต้นๆครับไม่ได้เอาอะไรแบบว่าสุดยอดแพงอะไรมากมายขนาดนั้นครับแต่ว่าก็เป็นเขาก็เป็น 4K นะครับแล้วก็ได้รับรีวิวจากเพื่อนๆมาเยอะเหมือนกันก็ค่อยๆอ่านค่อยๆซื้อนะครับ เอฟเฟกต์พี่รัฐพี่แกนเขาคืนหรือยังฮะ อ๋อ โอ้ตายตาย โอเค จริงๆนะครับผมมาเป็นคนที่ แก้มแดงอยู่แล้วนะ คือ ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ว่าหมายความว่าเราทานตลอดเวลานะแต่ว่า มันเหมือนมีอะไรที่แบบเหมือนแพ้เหมือนอะไรเงี้ยจริงๆนะเขาก็บอกว่าหมอก็บอกว่าแพ้น้ำประปาแพ้อะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้ว่ามันแพ้อะไรก็แบบว่าพอมาดูใกล้ๆก็แบบรูขุมขนก็จะกว้างอยู่นี่นะฮะ โอ้ยผมไม่เคยแอบซื้อของแบบให้แฟนหรือให้ คนรักผมไม่รู้นะครับเพราะว่า มันรู้อยู่แล้ว <laughs> ผมก็ปิดไม่ค่อยเก่งซะด้วย อ่ะ ซื้อมอนิเตอร์ไว้ดูอะไรครับ ซื้อมอนิเตอร์เหรอฮะ ก็เอาไว้ดูตัดต่อเนี่ยครับก็ช่วงนี้เรามาทำ TCTV ไงเราก็เฮ้ยใครอยากส่งคลิปอะไรมา คิดอะไรกันออกตัดเร็วๆก็ไม่ต้องไปจ้างคนอื่นแล้วก็ว่างๆแล้วก็ตัดกันเองนะครับประมาณนี้ แพ้คนในใจเธอใช่ครับ จะโทรหาใครอีกทีดีนะแป๊บนึงนะเอาอย่างนี้ เดี๋ยวนะ ผมเปิดเพลงให้ฟังรอไปก่อน หรือให้คุณคุยกับลัสซี่ไปก่อนดีกว่า ลัสซี่มันจะว่างคุยกับมึงไหมล่ะ เชื่อไหมครับว่าผมไม่มี Facebook ลัสซี่เพราะมันไม่รับ add ผม แล้วอ๋อวันนี้ช่วงนี้พี่รักเขานั่งกำลังทำคลิปอะไรนะ ออนไลน์ร่วมกับทำหลายๆคนมันก็เลยต้องแบบว่าจริงจังหน่อยนะครับ โทรหาพี่จ้ำเหรอ พี่จ้ำเหรอพี่จ้ำมีเฟซว่ะแต่ว่าไอ้รัฐแม่งไม่รับ add เฟซกู ไอ้เหี้ย พี่จ้ำมีแล้วเกิดมาเนี่ยเชื่อป่ะอยากจะให้ดูเลยทุกคน เนี่ย ไม่เคย คุยกับจ้ำเลย <laughs> inbox เพราะกูไม่ได้คุยอะไรกับมันไอ้เหี้ยจริงๆนะ เอ้า ดูหน่อยสิอยู่หรือเปล่า แป๊บนึงนะฮะผมเอาหยิบแก้วก่อน ยังไม่รับนะฮะตอนนี้โทรไปเรื่อยๆอยู่นะครับ รอสักครู่ จริงๆนะผมจริงๆช่วงนี้ก็ได้ทำหลายคนเลยนะผมก็ทยอยตัดมาเรื่อยเดี๋ยววันพฤหัสหน้านะครับจะมีนักร้องซ่อนงานมาอีกแล้วนะครับค่อยๆตัดค่อยๆพัฒนากันไปแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาให้คอมเมนต์ผมนะครับว่าควรจะตัดควรจะต้องเพิ่มเติมอะไรยังไงเพราะทุกคอมเมนต์ทุกท่านคือคุณครูของผมนะครับก็ผมจะตั้งใจทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ พี่ดิมดื่มวันหนึ่งประมาณกี่ขวดถ้าน้ำเปล่าใช่ไหมครับก็ประมาณสัก 3-4 ขวดครับผม โทรหาพี่ตรง ทำไมแอร์ห้องพี่มีท่อออกมาสองข้างเลยครับ ว่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ก็ไม่ได้ติดเอง ปกติชอบไป hang out ที่ไหนนะครับผมไม่ค่อยได้ไปที่ไหนหรอกเพราะว่า อยู่นนทบุรีคุณมีคนรังเกียจแล้วเพิ่งจะได้ไปเข็มเดียวเองเดี๋ยวรอเข็มหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยกะว่าถ้าเกิดว่าได้ กะว่าถ้าเกิดว่าได้2เข็มเมื่อไหร่อย่างแรกที่จะไปคือต้องไปหาคุณแม่ที่อุดรขอนแก่นก่อนเลยคิดถึงมากไม่ได้เจอกันนานมาก นะครับ ก็ต้องไปหาแม่ก่อนเนาะ ผมฉีดนะครับก็เป็นพวกน้ำหอมโคโลนอะไรพวกนี้ฮะ ครับ โทรหาพี่แมวไหมโทรหาพี่แมวก็ดีนะพี่แมวก็เป็นคนที่ คุยสนุกอีกคนหนึ่งนะฮะแต่คือตอนนี้เสียดายมากคือเครื่องที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้ครับมัน คือมีไลน์แต่ ในนี้ไม่มีไลน์เพราะฉะนั้นต้อง inbox หาทุกคนซึ่งการ inbox หาทุกคนเนี่ยเป็นเรื่องที่รับโทรศัพท์ยากมากเลยนะฮะ อ๋อพี่ฉีดวัคซีนบาดทะยักครับผม ครับผม เข็มแรกเลยน่าจะเป็นพวกอีสุกอีใส นะในชีวิตประมาณนี้ ทำไมไม่เอา iPad Live ใช่ไหมครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมีตัว Grab มันง่ายกว่าแล้วกล้องมันดีกว่าไง อันนี้ก็ไม่น่ารับ วันๆอ่ะโทรหานี่ทีสิ แมวนี้น่าจะ โอ้โห ตั้งแต่เช้าฮะน่าจะหนักน่าจะหลับอยู่เหมือนกันตื่นเช้ามานี่ ฟันเฟินไม่แปรงฮะใส่ก่อนเลย99ไม่มีจริงครับ